สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเมนูสำหรับคนที่อยากจะควบคุมน้ำหนักนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปกินแทนมื้ออาหารได้นะครับ สิ่งนั้นก็คือ ข้าวโอ๊ตนะครับผมเป็นข้าวโอ๊ตเม็ดละเอียดนะครับ สามารถเอาไปกินแทนมื้ออาหารได้นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็นข้าวโอ๊ตแบรนด์แมกกาแลตนะครับ เป็นสูตรสามารถเอาไปกินแบบเย็นได้นะครับ แต่ผมจะมาแนะนำแบบกินแบบร้อนนะครับ ก็คือ เอาไปอบในไมโครเวฟนะครับผม อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ เป็นข้าวโอ๊ตจากที่ไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์แมกกาแลตนะครับ วันนี้ผมหาซื้อจากเซเว่นนะครับ ในบิ๊กซีก็มีนะครับ ต่อไปนะครับผม แน่นอนครับ ถ้วยครับผม แล้วก็ช้อนนะครับ ต่อไปนะครับผมกรรไกรนะครับผม เราจะเอาไว้ตัดกล่องนมนะครับ ใช่ครับผม และต้องใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ ไมโครเวฟนะครับผม ถ้าเราไม่มีไมโครเวฟเราก็ไม่สามารถ อบเจ้าข้าวโอ๊ตได้นะครับสำหรับโภชนาการของข้าวโอ๊ตนะครับผมข้าวโอ๊ตที่ผมใช้โภชนาการมันจะบอกว่า ห้าสิบ กรัมเนี่ยมันจะมีไขมันอยู่ประมาณ ห้า กรัมนะครับ แล้วก็มีโปรตีนประมาณ หก กรัมนะครับ แล้วก็จะมีคาร์โบไฮเดรตอยู่ประมาณ สามสิบห้า กรัมนะครับ มันก็เหมาะสมสำหรับเอาไปกินแทนมื้ออาหาร หนึ่ง มื้อนะครับผม หรือคนที่ต้องการจะควบคุมน้ำหนักผมแนะนำนะครับผม หรือคนที่ถ่ายไม่ออกนะครับ เพราะว่าข้าวโอ๊ตนะครับผมมันมีไฟเบอร์สูงนะครับ เหมาะสำหรับคนที่แบบต้องการจะออกเยอะๆ หรือออกให้หมดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็คนที่จะเล่นกล้าม แล้วก็น้ำหนักเยอะต้องการลดน้ำหนักก็เอาไปกินได้นะครับข้าวโอ๊ตกินแทนมื้ออาหารเลยครับสำหรับขั้นตอนการทำขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะแกะซิปถุงข้าวโอ๊ตออกมานะครับผมนี่ครับผมเราก็จะเห็นอันนี้เป็นช้อนของผมเองนะครับ อันนี้เป็นช้อนประมาณ สี่สิบ กรัมนะครับ แต่ว่าโภชนาการมันบอก ห้าสิบ กรัม ผมก็จะตักแค่เอ่อหนึ่งช้อนนะครับ ประมาณ สี่สิบ กรัมได้นะครับ ผมก็จะเอาใส่ลงไปในถ้วยนะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาใส่ไปเลยครับ อันนี้ประมาณ สี่สิบ กรัมนะครับ เอาเฮ้ย ลืม ลืมนมครับ เดี๋ยวผมขอไปหยิบนมก่อน เฮ้ย ลืมนมได้ไงเนี่ย ผมขอไปหยิบแป๊บนึงนะ รู้สึกว่ามันอยู่แถวนี้นะ ไหนนม โอ้ นมอยู่นี่ครับ แม่ลืมได้ยังไง นมผมจะใช้เป็นเอ่อไทยเดนมาร์กแล้วกันนะครับผม ง่ายดี ปิดปุ๊บไอ้ แม่ เราลืมนมได้ไงเนี่ยหลังจากที่เราได้นมไทยเดนมาร์กมาแล้วนะ เราก็ใช้กรรไกรของเราเนี่ยนะ ตัดกล่องมันนะครับ เพื่อเอานมใส่ลงไปในถ้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนผมลืมแนะนำวัตถุดิบสูตรลับที่ผมเตรียมมาไว้นะครับ คือวัตถุดิบสูตรลับที่ผมได้เตรียมมาไว้สำหรับครั้งนี้โดยเฉพาะมันก็คือ soy protein นะครับ เป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองนะครับ อันนี้มีโปรตีนถึง สามสิบ กรัมต่อหนึ่งสกู๊ปเลยนะครับผม ผมก็จะนำมันใส่ลงไปในถ้วยข้าวโอ๊ตอันนี้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มปริมาณโปรตีนเข้าไปนะครับผม และนี่คือข้างในของมัน เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ช้อนตักโปรตีนออกมาก่อนนะครับได้โปรตีนออกมาแล้วเราก็จะใส่ลงไปในถ้วยข้าวโอ๊ตของเราเลยนะครับแน่นอนครับถ้าเป็นผมช้อนเดียวมันไม่พอหรอกครับต้องสองช้อนนะครับผมถึงจะจุใจนะครับเอาเลอะแขนมาเลย กล้ามจะได้ใหญ่ๆครับผม ผมบอกเลยกล้ามโตแน่นอนกินนี่เข้าไปโอเคครับวัตถุดิบเราพร้อมเรียบร้อยแล้วครับก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับก็นำนมใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็แล้วก็คนหลังจากคนเสร็จแล้วนะครับผมก็จะนำข้าวโอ๊ตของผมเนี่ยเข้าไปอบในไมโครเวฟเลยนะครับ ผมก็จะอบประมาณหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ หลังจากครบหนึ่งนาทีครึ่งแล้วนะครับเราก็จะนำข้าวโอ๊ตที่เราอบไว้ออกมานะครับผมแล้วเราก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับข้าวโอ๊ตผสมโปรตีนนะครับสำหรับคนที่มีกล้วยมีผลไม้อย่างอื่นนะครับก็สามารถใส่ลงไปได้นะครับ แต่ที่นี้ผมไม่มีสักอย่างเลยครับก็เลยต้องกินสดๆอย่างนี้แหละครับหน้าตาก็จะออกมาสวยงามนะครับผมเป็นรสชาติช็อกโกแลตนะครับ นี่ครับผมนี่คือข้าวโอ๊ตที่เราเพิ่งทำไปเมื่อกี้นะครับผมก็จะมาทดลองกินให้ดูนะครับดูจากความหนืดแล้วเนี่ยค่อนข้างใช้ได้นะครับรับรู้ถึงปริมาณโปรตีนข้างในนะครับว่า เยอะพอสมควรมาลองชิมกันเลยครับ อืมอร่อยอร่อยจริงๆครับกล้ามขึ้น อืมรสชาติใช้ได้ครับรับรู้ถึงโปรตีนที่เข้าไปช่วยในการเติบโตของกล้ามเนื้อเลยนะครับรับรู้ได้ทันทีเลยนะครับ อืมอร่อยจริงครับ ไปลองกันได้ครับ